เอาละครับ <coughs> กลุ่มที่สองกำลังจะเต็มครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายทุกคนนะครับผม ตอนนี้ผมจารเหมา Chanal ครับได้เวลาเกี่ยวข้าวแล้วครับผม เป็นข้าวนาปีนะครับ ทั้งหมดก็ประมาณ15ไร่ครับผม รถเกี่ยวกับมาแล้วครับรอรถเกี่ยว โอ้โหนัดแล้วนัดอีกครับช่วงนี้ชุลมุนวุ่นวายครับกับรถเกี่ยวแย่งกันครับผม มื่อนี้มีโอกาสดีเลยครับ ได้เกี่ยว ครับตอนนี้รถเกี่ยวลงมาแล้วนะครับอยู่ไกลๆนู้นนะครับ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้จักอุ้มจักตันนะครับ แล้วผมก็สิสรุปบัญชีการทำนาปีนี้เลยทีเดียวนะครับผม ขาดทุน ก็คิดว่าที่ ขาดทุนอยู่แหละครับ เขามัน ด้วยสภาพอากาศแล้วก็ยังหลายๆอย่างนะครับ ไม่เอื้ออำนวย แต่ว่ามาเกี่ยวข้าวนาผมนี่สิได้กินหมกโม่ครับนี่ แตงโมบนคันนาครับ รวบรัดตัดตอนทีเดียวเลย สุกแล้วนะครับ แดงเลยนะ มันคุรุกิรีอยู่นี่ เครือเหลี่ยมแต่ตายเลย แตงโมกัน แตงโมปลอดสารนะครับ บ่ใหญ่ปานใดบ่ได้เข้าน้ำ ก็พอได้กินครับผม มีอยู่ทุกคันนาเลย แต่ผู้ใดอยากก็กินครับ โอ้รถเกี่ยวกำลังหาทางลงครับ นี่ครับ มีแต่หมกโม่เลยวันนี้ก็อยู่คันนานี่แต่แตงโมนะลมไว้ขนาดครับเขา <coughs> พอ มันขาดน้ำฝนมันก็ แดดนี่มันก็เหลืองเลยนะครับ แก่สุกเต็มที่แล้ว ตอนนี้ทุกบ้านทุกคนกำลังเร่งเกี่ยวข้าวกันนะครับชาวไร่ชาวนาเขา นี่ แตงโมเรา ก้องก้องก้องสุกเลยนะไม่ได้เบียนมาปาดเว้ย นี่ครับบ่ได้ฉีดยาปลอดสารนะ เกี่ยวข้าว อันนี้ข้าวบนคันนามันมีหญ้าครับเกี่ยวออกมันบ่คุ้มค่าเกี่ยวนะครับ เดี๋ยวเขาเอาหญ้าปนไปหลายครับ ตัดออก เดี๋ยวรถเกี่ยวมาเราก็จะ หอบให้มันปั่นให้เลย แตงโมครับ เยอะแยะของกิน หน่วยนี้หน่วยใหญ่เด้ โอ้ใหญ่หน่วยนี้ ยังไม่ทันสุกปานใด โอ้หน่วยนั้นเห็นหน่วยใหญ่ ส่วนนี้คือ ระบบโซลาร์เซลล์ครับ สูบน้ำใส่แปลงผักผมครับปลูกคนเดียวครับนี่เมดนี่นะครับ จึงถางต่อ สั่งต่อฟาง ใน EP ก่อนครับตอนนี้ก็เริ่มปลูกแล้วครับ ปลูกมะเขือเทศ ผักบุ้ง พริก สุดแปลงครับผักบุ้งก็เพิ่งเกิดครับ <coughs> บรรยากาศครับสุดยอดครับบรรยากาศ ทุ่งนาเรา บริเวณนี้เป็น เขาดอนะครับเกี่ยวไปแล้วประมาณ4ไร่ เกี่ยวเสร็จเท่ากระถางต่อ ฟางต่อสร้างออกแล้วก็เริ่มปลูกครับ ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกนะครับ นี่ผักกวางตุ้ง ครับ เดี๋ยวจะย้ายต้นกล้าไปปลูกอีกเลย อันนี้ก็ผักบุ้งพอเจ็บเลยครับ เน้นปลอดสารนะครับผักผม บ่ฉีดยาบ่หยังครับเบิ่งแมงกัดใบสอยหมด นี่ก็เป็นแปลงกวางตุ้งฮ่องเต้ น้ำโซลาร์เซลล์ก็สูบไป ตรงนู้นก็เป็นแปลง ไอ้ ถั่วฝักยาว ลำน้ำพองแล้วก็ถัดไปก็เป็นผักบุ้งนะครับ นี่แมงลักโหระพา ผักชีลาวเตรียมครับเตรียมสี ปลูกไว้ถ่ายป้าครับตอนปีใหม่ จัดงานขึ้นบ้านใหม่ครับผม ก็เตรียมปลูกผักไว้ค่อยไม่ได้ซื้อครับ อันไหนที่เฮาซอยได้ก็ซอยนี่นะครับ นี่ปลูกแดงขนมาจากบ้านรองน้ำไว้ ตรงนี้ก็เป็นแปลงผักบุ้งครับ ผักบุ้งเหมือนกัน ขึ้นกำลังงามครับ <coughs> ก็ใส่ฟางที่เขาตัดออกมาคุ้มหนาดินไว้ครับ นี่ก็เป็นมะเขือเปราะ รถเจียวก็เจียวไปครับ แล้วก็ไล่ดูความคืบหน้าของสวนนะครับ ก็กะจะทำผสมผสาน เอาทำเท่าแรงที่ผมมีนะครับ ผมเฮ็ดคนเดียวมันก็ได้ประมาณนี้ นี่เป็นมะละกอ ปลูกไว้ถ่ายเมียใส่ส้มตำครับ เพราะว่าแฟนผมขายส้มตำไปด้วยที่บ้านนะครับ นี่ก็หลายต้นอยู่ กำลังขึ้นครับ กำลังงาน เอาก็คุม ห่มดิน ด้วยฟางนะครับที่มีอยู่นี่ มันก็เก็บความชุ่มชื้นได้ สังเกตใบต้น มะกอมันที่ชูก้านขึ้นนะแสดงว่ามันได้สารอาหารครับ ข้างล่างมีขี้วัวอีกิปซี่ลิซ่า ใส่ไว้ มะกอก็กำลังออกดอกต้นยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ครับ ส่วนพวกนี้ก็เป็น มะเขือเทศใส่มะละกอเหมือนกันครับ พันธุ์สีดา พวงชมพู DIY ครับ <coughs> ใส่ตะกร้าขนมจีนที่แฟนผมขาย ไอ้ตำขนมจีนครับ มาใส่นี่ดินเพาะ เกิดดีครับผม ระบบรากเดินดี แจ๋วเลยนี่ ดูระบบรากมันก็ไปดีครับ เอาง่ายๆ ต้องลงทุนอย่างหลายครับ ส่วนตัวนี้ทดลองน้ำหมักไล่แมลงครับ มียาสูบใบแมงลักใบสาบเสือยูคาลิปตัส ฟ้าทลายโจร ใบขี้เหล็ก โอ้ขาดแต่ใบสะเดาตัวนี้ มันจะมักได้3 มือครับ ปิดไว้ ส่วนนี้เป็น หลุมผักบุ้งแก้ว กำลังงอก อบไว้ก่อนให้มันงอกก่อนครับ นี่เป็นแปลงเพาะกล้าพริกนะครับ พริกกะหล่ำปี แล้วก็โหระพา เพาะง่ายๆในร่มนี่แหละครับ ตามร่มไม้นี่แหละครับ รถเกี่ยวก็ทำหน้าที่ไป ในแต่ละมือแต่ละวันนี่เราต้อง บริหารเวลาให้มันครบครับ ใช้พื้นที่คุ้มประโยชน์สุดๆครับนี่ มีมะเขือ มีต้นหอม กำลังงอก นี่ก็เป็นแปลงผักหอมครับ หัวหอม ขี้ นี่เป็นแถวครับ กำลังงอก สร้างความชุ่มชื้นด้วย ฝนตกด้วยแสงพลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์2แผ่น ท่อออก1 นิ้วครึ่ง ผักบุ้งกำลังเขียวดีครับนี่ เดี๋ยววันนี้ก็จะเตรียมนี่ครับทำ ขุดร่องเข้าน้ำปลูกมะเขือเทศดีครับ นี่ครับแปลงนี้เขือเทศสลับกับพริก งานหนักคืองานหนักเหมือนกันครับ แต่ว่าถ้าเราเฮ็ดแล้วมีความสุขก็เฮ็ดไปครับผม ใจมันรักเฮ็ดจั่งใดได้ นี่ก็เป็นแปลงผักบุ้งเหมือนกันครับผม ผสมผสานด้วยพริกนะ พริกยังเล็กๆอยู่ กำลังขึ้นครับ อีก อาทิตย์ กว่าๆก็พอเก็บแล้วครับผักบุ้ง นี่เป็นแปลงมะเขือเทศนะใหญ่เกือบ2 ไร่นะครับนี่2 งานนี่ งานปลูกคนเดียวได้ไร่หนึ่งครับ นี่ มะเขือเทศแล้วติดเลยสิติดแล้วนี่ สดชื่นแล้วนี่ติดเลยนี่ โอ้เอาเขียวอยู่มีรุ่นครับ เอาละครับ <coughs> กลุ่มที่2กำลังจะเต็มครับ เอาละครับสุดท้ายท้ายสุดเปิดไฟเลยครับแต่เช้ายันค่ำ นี่เกี่ยวเขา เอาละครับปิดจ็อบเรียบร้อยดีครับผม แผนเดือดเติร์ดมาเกี่ยวหมดแล้วทั้งหมด15 ไร่ได้4 อุ้มนะครับ ได้4 อุ้มรถเกี่ยวนะครับผม เดี๋ยวตอนกรอกใส่กระสอบค่อยนับกันอีกทีหนึ่งครับว่าได้จักกระสอบก็ประมาณอุ้ม อ๋อก็ประมาณอุ้มละ27 กระสอบนะครับ ถือว่าบ่ตรงเป้าปานใดนะครับเขา มีทั้งเขาสวยและบ่สวยนะ ปิดจ็อบครับเจ้าของรถเกี่ยวครับมื้อนี้ โอ
แจ๋วครับแจ๋ว
้ ขาดทุนปีนี้
บ่ได้กำไรเลย
บ่ได้กำไร
ได้แต่ดอกแต่ดอกหญ้า
<laughs> ครับ เนี่ย การเกษตรก็ต้องมีเสี่ยงดวงบ้างแหละครับผม ขอบคุณทีมงานรถเกี่ยวครับ จัดการทำงานให้ตั้งแต่ 3 โมงเช้าจนค่ำมับครับมื้อนี้ จัดไปจบที่สี่อุ้มนะครับ เดี๋ยวสรุปยอดอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยว ไปแล้ว กลับบ้านแล้ว เปิดไฟกลับบ้านเลยครับ กลับรถ เตรียมตัวกลับบ้านแล้ว